โรงเรียนไทรโยคน้อยวิทยา โรงเรียนแห่งคุณภาพที่ทันสมัย สวัสดีค่ะ โรงเรียนของเราตั้งอยู่ที่ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับชุมชนที่ห่างไกลตัวเมือง ปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายบุญเลิศแสวงทอง และรองผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางวรีรัตน์ศิโรรัตน์ธัญโชค มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งหมด สี่สิบสอง คน แบ่งเป็นครูผู้สอน ยี่สิบสี่ คน พนักงานราชการครูอัตราจ้าง หก คน และนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู สิบสอง คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบเก้า คน แบ่งเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สามร้อยสามสิบหก คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน เปิดสายการเรียนทั้งหมด สี่ สายการเรียน ได้แก่ สายการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สายการเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สายการเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และสายการเรียนโคดดิ้ง มีอาคารเรียน สาม อาคาร มีห้องเรียนปฏิบัติการพิเศษ ได้แก่ ห้องเรียนดีป้า ห้องถ่ายทอดสด และศูนย์การเรียนรู้งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ พลังงานแสงอาทิตย์ ผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อใช้ในอาคารเรียน และอาคารสำนักงาน ในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนได้ส่งเสริมและพัฒนาครูในทุกๆด้าน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียน อาทิ การจัดอบรมและส่งเสริมการใช้งานเว็บไซต์ส่วนตัว เพื่อใช้ในการเผยแพร่สื่อและผลงานครู จัดอบรมการใช้งานแคนวา เพื่อให้ครูพัฒนาสื่อการเรียนรู้ และส่งเสริมให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานที่หลากหลาย การประถมนิเทศครูใหม่ และนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู เพื่อพัฒนางานให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน อีกทั้งยังส่งเสริมความสามารถตามความถนัดของนักเรียน เช่น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง คิดเลขเร็ว ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการการแข่งขันคณิตศาสตร์วิชาการ ครั้งที่ หก ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โครงการสื่อสารผ่านเยาวรุ่น ส่งเสริมความสามารถด้านภาษาไทย เข้าร่วมการแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ส่งเสริมความสามารถด้านดนตรี เข้าร่วมการแข่งขันประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง งานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว ปีพุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งเสริมความสามารถด้านศิลปะ เข้าร่วมแข่งขันประกวดวาดภาพหัวข้อ ราชภัฏรังสรรค์ สืบสานศิลป์ เทิดไท้เอกอัครศิลปิน มหาภูมิพล ส่งเสริมด้านกีฬา เข้าร่วมแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คน ไทยแลนด์คัพ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนแห่งคุณภาพที่ทันสมัย บูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการพัฒนาการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง